เมื่อคุณลูกค้านะคะเข้ามาใช้บริการที่ร้านยาง MTC พิษณุโลกของเรา เรามีบริการเช็คฟรี 10 รายการให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า 10 รายการที่เช็คให้ฟรีของเรามีอะไรกันบ้างค่ะ บริการเช็คฟรี 10 รายการของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยเช็คสภาพยางและแรงดันลมค่ะ และก็เราจะเช็คระบบของเหลวให้ทั้งหมดเลยนะคะ เช็คไส้กรองอากาศ แบตเตอรี่ ใบปัดน้ำฝน และระบบส่องสว่างไฟหน้าไฟท้ายรถนะคะ แล้วก็จะมีเช็คระบบช่วงล่างให้ฟรี 10 รายการเลยค่ะ ใช้รถใช้ถนนทุกวัน อย่าลืมเช็คสภาพรถกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากร้านยาง MTC พิษณุโลกค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจใช้บริการสามารถติดต่อเรามาได้ที่ 0617938866 ค่ะ หรือจะทักมาที่ Line @MTC Thai หรือจะทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจร้านยาง MTC พิษณุโลกนะคะ พวกเราจะรอให้บริการทุกท่านอยู่ที่นี่ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ